มีความชัดเจนหลังจากมีการแก้คำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อเป็นการให้อำนาจกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีทั้งเรื่องของการแต่งตั้งทั้งเรื่องของการใช้งบประมาณโดยที่ไม่ต้องปรึกษานายกรัฐมนตรีซึ่งรองนายกวิษณุเครืองามท่านบอกว่าไม่มีสุญญากาศในการบริหารประเทศพาไปทำเนียบรัฐบาลกันต่อนะคะ
ใช่
อาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงบรรยากาศการประชุมคณะรัฐมนตรีว่ารัฐมนตรีบางคนประชุมผ่านออนไลน์เป็นเรื่องปกติทุกสัปดาห์ก็มีเช่นนี้ผู้สื่อข่าวถามว่าแล้วจากคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญนั้นอาจทำให้บางคนรู้สึกว่าขณะนี้มีสุญญากาศในการบริหารประเทศ อาจารย์วิษณุบอกว่าไม่มีสุญญากาศวันนี้ก็ได้ชี้แจงต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีว่าไม่มีสุญญากาศครม.คือครม.อำนาจเต็มไม่ใช่ครม.รักษาการคนรักษาการนายกมีคนเดียวคือชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 41 ของพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินที่ระบุว่าถ้านายกรัฐมนตรีไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้ให้รองนายกรัฐมนตรีคนที่1เป็นผู้รักษาราชการแทนตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติมอบหมายหากมีรองนายกรัฐมนตรีหลายคนให้คณะรัฐมนตรีนะคะจัดลำดับหากไม่มีให้คณะรัฐมนตรีเลือกรัฐมนตรีขึ้นมา วันนี้นะคะไม่ได้ไปไกลถึงขั้นนั้นเพราะมีการออกคำสั่งสำนักนายกไว้เมื่อปี 2563 จัดลำดับไว้แต่คำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่จัดลำดับไว้มีการระบุว่าเวลารักษาราชการนั้นสามารถจัดหาอะไรได้หมดทุกอย่างยกเว้นการแต่งตั้งและเรื่องงบประมาณจะต้องปรึกษานายกรัฐมนตรีเสียก่อน วันนี้มีการเสนอคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีปรับปรุงคำสั่งดังกล่าวเพราะเป็นไปไม่ได้ที่พลเอกประวิตรเมื่อรักษาการแล้วเนี่ยหากมีการแต่งตั้งโยกย้ายหรือมีเรื่องงบประมาณจะต้องไปปรึกษาพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่อยู่ระหว่างหยุดปฏิบัติหน้าที่ นั่นจึงต้องแก้คำสั่งตัดประโยคนี้ออกไปเพื่อให้มีอำนาจเต็มและมีผลย้อนหลังไปถึงวันที่ 24 สิงหาคม ผู้สื่อข่าวถามว่าในฐานะของความเป็นนักกฎหมายประเมินไว้หรือไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะใช้เวลาพิจารณาประเด็นระยะเวลาการดำรงตำแหน่ง 8 ปีไว้นานเท่าใดอาจารย์วิษณุบอกว่าตอบไม่ถูกต้องให้เวลาสำหรับให้พลเอกประยุทธ์ชี้แจง 15 วันและทราบว่าศาลรัฐธรรมนูญให้คนอื่นชี้แจงด้วยเช่นกันเมื่อครบ 15 วันแล้วเมื่อผู้ชี้แจงแจงกันหมดแล้วจะเริ่มมองเห็นแล้วว่าจะใช้เวลานานเท่าใดซึ่งไม่ควรจะนานเพราะไม่มีการสืบพยานในเรื่องนี้ค่ะ เพิ่มเติมสักนิดนึงสำหรับคำสั่งสำนักนายกนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะพลเอกประวิตรท่านก็ได้ลงนามในคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ 115/2565 เรื่องมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีและมอบหมายและมอบอำนาจให้รองนายกรัฐมนตรีปฏิบัติราชการแทนนายกรัฐมนตรีและปฏิบัติราชการแทนนายกรัฐมนตรีในกรณีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีไม่อยู่หรือไม่อาจปฏิบัติราชการได้หรือไม่มีผู้ดำรงตำแหน่ง คำสั่งดังกล่าวนี้ระบุว่าตามที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำสั่งให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม 2565 จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยตามมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามมาตรา 170 วรรค 2 ประกอบมาตรา 158 วรรค 4 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยหรือไม่กรณีนี้จึงเป็นการสมควรกำหนดรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี โดยในคำสั่งระบุว่าให้คณะรัฐมนตรีมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีโดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม 2565 เป็นต้นไปโดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. ให้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี 2. กรณีพลเอกประวิตรรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้รองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาราชการแทนตามลำดับดังนี้นะคะก็มาที่ชื่อของนายวิษณุเครืองามนายอนุทินชาญวีรกูลนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นายดอนปรมัตถ์วินัยและนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา 3. ในการรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีผู้รักษาราชการแทนตามข้อ 1 คือ เขาจะวงเล็บเนี่ยนะคะว่าพลเอกประวิตรนะคะก็คือท่านพลเอกประวิตรเนี่ยมีอำนาจหน้าที่เช่นเดียวกับนายกรัฐมนตรีและมีอำนาจหน้าที่ในการเป็นประธานกรรมการในคณะกรรมการหรือองค์กรใด ทั้งนี้ในกรณีผู้รักษาราชการแทนตามข้อ 2 จะสั่งการใดอันเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลและการอนุมัติเงินงบประมาณอันอยู่ในอำนาจของนายกรัฐมนตรีต้องได้รับความเห็นชอบจากรองนายกรัฐมนตรีรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีตามข้อ 1 ซึ่งก็คือพลเอกประวิตรก่อนนะคะและสุดท้ายข้อ 4 ก็คือว่าในระหว่างการรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีหากผู้รักษาราชการแทนตาม 1 หรือว่า 2 แล้วแต่กรณีต้องเข้าร่วมประชุมในคณะกรรมการใดซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการและผู้รักษาราชการแทนเป็นรองประธานกรรมการหรือกรรมการร่วมอยู่ด้วยให้ผู้รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่ในฐานะประธานกรรมการเพียงตำแหน่งเดียวค่ะ